ความลับอันตรายของเหรียญเงิน บนชายหาด เมื่อธรรมชาติเผยแพร่สิ่งมหัศจรรย์แต่ความงามนั้นอาจซ่อนภัยคุกคามที่น่ากลัว ในช่วงหนึ่งที่ชายหาดไหโข่วมณฑลไหลประเทศจีนผู้คนรวมตัวกันชม ขุมสมบัติ ที่คลื่นซัดขึ้นฝั่งด้วยแถบสิ่งมีชีวิตสีเงินยาว สอง กิโลเมตรที่ดูคล้าย เหรียญเงิน แต่ความจริงแล้วนี่คือ แมงกะพรุนพิษ หรือบลูบัตทอน Blue Button Porpita porpita ซึ่งมีพิษร้ายแรงอย่างน่ากลัว นายหลู่กังผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพื้นที่ชุ่มน้ำตังกับในไหโข่วเตือนว่าแม้แมงกะพรุนเหล่านี้จะตายแล้ว แต่พิษยังคงอยู่สามารถทำให้เกิดอาการแพ้ผิวหนังบวมแดง หรือรู้สึกแสบร้อนเมื่อสัมผัสถูกผิวหนังมนุษย์ได้ ดังนั้นการหลีกเลี่ยงกา และสัมผัสเป็นสิ่งจำเป็น แต่ทำไมธรรมชาติถึงจะสร้างสิ่งมีชีวิตที่สวยงามแต่อันตรายแบบนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมหมาจวินอธิบายว่าบลูบัตทอนเป็นไฮโดรซัวที่อยู่รวมกันเป็นโคโลนีประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตเล็กๆ โซออยด์ที่แต่ละตัวทำหน้าที่แตกต่างกันแต่ทำงานร่วมกันเหมือนสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์พวกมันมักพบที่ผิวน้ำหรือส่วนบนของมหาสมุทรเคลื่อนที่ไปตามลมกระแสน้ำและน้ำขึ้นน้ำลงพวกมันจะปล่อยสารพิษเมื่อถูกกระตุ้นและถึงแม้จะตายแล้วพิษก็ยังคงอยู่ แล้วทำไมผู้คนถึงต้องเผชิญกับปัญหานี้ กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้เร่งดำเนินการทำความสะอาดพื้นที่แต่สภาพอากาศและลักษณะภูมิประเทศทำให้การทำงานยากลำบากเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องมืออย่างคราดค่อยๆตักเก็บสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ออกไปอย่างเบามือแม้จะมีรายงานว่าพื้นที่บางส่วนได้รับการทำความสะอาดแล้วแต่ก็ยังมีแมงกะพรุนใหม่ๆถูกคลื่นซัดขึ้นฝั่งมาอย่างต่อเนื่อง คำถามที่น่าสนใจคือทำไมธรรมชาติถึงจะสร้างสิ่งมีชีวิตที่สวยงามแต่อันตรายแบบนี้และเราควรจัดการกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อย่างไรให้เหมาะสม คุณคิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นสัญญาณอะไรของธรรมชาติให้เรามาร่วมอภิปรายในช่องคอมเมนต์เถอะ